ค่ะพาขวัญพาเที่ยวค่ะ
พาขวัญพาเที่ยวค่ะ ไปค่ะ ไปดูค่ะ เที่ยวที่ไหนกัน
อธิษฐานบารมีว่า
สวัสดีค่ะ
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้
พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะ
ทำไว้ในพระพุทธศาสนาในภพชาตินี้
วันเสาร์นะคะ บรรยากาศดีมากเลย
ขอส่งผลดลบันดาลให้ชีวิตของข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองในภพภูมินี้แล้วก็ภพภูมิต่อไปด้วย
ตัวอะไรคะเนี่ย พาขวัญจ๋า
ถ้าเกิดภพไปชาติใดขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทำหนุนส่งติดตามข้าพเจ้าไปทุกๆขอให้เป็นบุญญาบารมี
นี่ตัวอะไรคะ แพนด้านะคะ ขี่ได้ไหมคะ ขี่ได้เหรอคะ
ขอให้เกิดภพไปชาติใดข้าพเจ้าไม่อดไม่อยาก
โอ้โหแพนด้าตัวอ้วนเลยสมบูรณ์เลยเนาะ
มีสมบัติพัสถานมีอยู่มีกิน
อ๋อ
มีที่รองรับเป็นวิมานที่วิมานทองตลอดไป
พาไปดูอะไรนะ โอ้พี่พุทโธ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ
ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอเนี่ย
นางสายสุนี
อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย
พจพันธ์มาร่วมเป็นเจ้าภาพทาสีอุโบสถดอกบัวด้วย
ไม่ใช่เฉือ อันนี้คือสิงโตนะคะ
100 บาท ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับ
ใช่ค่ะ
คุณโยมสายสุนีพจพันธ์ที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพทาสีอุโบสถดอกบัวในครั้งนี้
เราไปดูอะไรกันนู่นเขียวๆนู่นน่ะใช่พญานาคหรือเปล่า
ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืน
เราไปดูพญานาคกันดีกว่า
ถ้าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
นี่ไงโห พญานาคตัวใหญ่เลยเนี่ย
พลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา
พญานาคตัวใหญ่เลย
ปรารถนาสิ่งใดถ้าเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ
พญานาคตัวใหญ่เลยไป เราเดินไปข้างหน้ากันนะคะ
ขอความปรารถนาทั้งหมดทั้งมวลจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการด้วยเท
ไปพาขวัญพาเที่ยวต่อค่ะ ไปดูอะไรคะนี่ไง
ิญ ท่านปรารถนาความเป็นเศรษฐีขอความเป็นเศรษฐีจงเกิดมีแก่ท่านท่านปรารถนาความเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ขอความเป็นผู้มียศถาบรรดาศักดิ์มีชื่อมีเสียงจงเกิดมีแก่ท่านท่านปรารถนาให้ลูกหลานเป็นคนดีมีศีลมีธรรมขอความปรารถนาจงมีแก่ท่านทุกประการด้วยเท
เมื่อกี้เราเห็นไปดูที่ตรงตัวพญานาคเดี๋ยวนี้ ตรงนี้จะเป็น ใบหน้าของพญานาคนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ไม่กลัวค่ะพญานาคใจดีลูก พิญานาคใจดีนะคะ
ญสาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธ
อนุโมทนาบุญนะกับคุณโยมคุณโยมมาจากไหนเนาะคุณพ่อเนาะ
ุ
จากจังหวัดนครปฐมเนาะโอ้มาไกลเลยนะคุณพ่อเอาคุณโยมลงชื่อไว้เลยนะ
เอ้าอะไรคะเดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าไปดูนู่นน่ะ
ลงชื่อไว้นี่เลยนะถ้าโยมจะทำบุญนะใส่เล่มนี้ก็ได้โยมนะ
ไปดูปลากันไป
ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมคุณพ่อฉัตร
พาขวัญจ๋า ตีคล้องหน่อยลูก
คุณโยม
ตีคล้องหน่อยนี่ไง
สะอาง ตรงนี้แหละ
มาตีคล้องหน่อยแล้ว
โยมสะอางทิพหอมทิมหอมนะขอไปทิมหอมมาร่วมเป็นเจ้าภาพทาสีอุโบสถดอกบัวด้วย
โอ้โห พอแล้วค่ะ
100 บาทร่วมเป็นเจ้าภาพทาสีอุโบสถดอกบัวในเจริญมีอายุมั่นขวัญยืน ถ้าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คา
ไปค่ะพี่พุทโธกับน้องพาขวัญจะพาไป
ปรารถนาสิ่งใดถ้าเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมและไซ
ชม เดินชมเดินเที่ยวนะคะ
ขอความปรารถนาทั้งหมดทั้งมวลจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการด้วยเท
สาธุสาธุจงพลันสำเร็จเหมือนพระท่านเทศนะคะ
ิญสา ธุ
สาธุ สาธุค่ะ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณพ่อ
บรรยากาศดีมากเลยนะเพื่อน
เม้ง แม่ละเอียด
ๆ ดูสิ
ต้นทองตันทองเนาะคุณแม่เนาะ
ข้างๆก็จะมี
ตันทอง
นี่กล้วยไม้
คุณพ่อเม้งแม่ละเอียดตันทองมาร่วมเจ้าภาพทาสีอุโบสถดอกบัวด้วย 200 บาท
สวยงามค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุขอ
สวยงาม
คุณพ่อนี้แม่ละเอียดคำทองที่มาร่วม
บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ
จงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืน
รถนะคะ มีรถมานะคะ ไปได้ค่ะ ไปไหนกันคะพี่ๆ ไปดูเลยนะคะ ไปดูบ่อจระเข้กันค่ะ พี่พุทโธว่าไปดูบ่อจระเข้กันนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆบริเวณในวัดนะคะ มีเหรอบ่อจระเข้ มีเหรอคะพ่อขวัญ อยู่ตรงไหนชี้สิ อ่ะ ไปดูกัน
อยู่หลายวันแล้ว บ่อจระเข้อะ อยู่หลายวันแล้ว
อยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ตรงนี้แหละค่ะ บ่ออะไรก็ไม่รู้ค่ะ บ่อแก้ อยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ตรงนู้นเหรอ นี่ไง ฮอดแล้ว พุทโธอ่านสิ
บ่อจระเข้
โอ้โห เก่งมากครับ ฮอดแล้ว บ่อจระเข้ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆ ระวังนะลูก เดี๋ยวเราไปดูบ่อจระเข้กันนะคะ นี่ไง ตัวมันเริ่มเลยเพื่อนๆ โอ้ ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ อ๋อ นี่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  นอนอยู่เนี่ย เนี่ยเขานอน เขานอนอยู่เนี่ย
ถ้าขุนตัวน้อย ถ้าขุนตัวน้อย
ไหน ไม่รู้ เห็นแค่สองตัว
เอ้า คือเห็นตัวเดียว
นอน เด็กๆ กลัวไหมคะ กลัวไหมคะ ไม่กลัว พาขวัญกลัวไหมคะ
เป็นสัตว์น้ำ
กลัวไหมคะ กลัวเหรอ ไม่เห็นกลัวเลย
สัตว์น้ำ
มันอยู่ตั้งไกลนะลูก มันมีเหล็กนั้นกั้นไว้อยู่ ตัวเล็กไปไหนแล้วคะ
ลงน้ำ
ลงน้ำแล้วเหรอคะ ปีนขึ้นมาไม่ได้ มันมีกำแพงอยู่ค่ะ ไหนดู มันจะมีตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ นี่ไง ตัวเล็กๆ ตัวนี้ตัวเล็ก ตัวนู้นจะตัวใหญ่มาก นู่นอยู่ไกลๆนู่นน่ะ นู่น มองเห็นไหม
โทรศัพท์ตกนะ
โอเค นู่น ตัวนู้นน่ะ นู่น นู่น อยู่ไกลๆนู่นเนี่ย ตรงนู้นนะ เพื่อนๆ อยู่ตรงนู้นไกลมาก แล้วก็จะมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
ไหนมองไม่
นี่ไง จระเข้ พาเด็กๆมาดูจระเข้กันนะคะ พาขวัญจ๋า กลัวไหมคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นตัวเล็กๆนี่ไหม
เห็น
เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
มันไม่น่ากลัวแต่มันน่ารักด้วย
เหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ตัวด้ามันอยู่ในน้ำน่ะ
เหรอคะ
ค่ะ ฟ้าอุ้มหนูดู ตัว
เห็นกี่ตัวคะ เห็นกี่ตัว
ตัวเล็กไม่เห็นเลย
พ่อมันอยู่นั่นน่ะ ตัวพ่อมันอยู่ใจปอกน่ะ
เหรอ
ตัวพ่ออะมันอ้วน
มันอ้วนเหรอคะ อ๋อ จ๊ะ อะไรนะ จระเข้อะไรนะคะ
จระเข้ปลอมค่ะ
ทำไมถึงว่าเป็นจระเข้ปลอมคะ
มันคือไม่อ้าปากไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ไม่อ้าปากเลยเหรอคะ
ลองดู
อ๋อ โอเค ลองดู ไปดู
ไปดู
อ่ะ ไปดู
ไปดู
ไปดู ไหนอยู่ตรงไหน อ่ะ ก็มันอ้าปากได้อยู่นี่ นี่ไง มันก็อ้าปากอยู่นี่ มันปลอมตรงไหน มันก็จริงขนาดนี้แหละ
เห็นไหม ว่ายน้ำไปแล้วนะ เอาก็ว่ายได้
ตัวใหญ่อยู่พู้น
โอ้ ตัวใหญ่อยู่นู่น
นั่นน่ะตัวอ้วน
ตัวอ้วนเลย
ตัวแม่อะ ตัวแม่มันอยู่ในน้ำใช่ไหม
ตัวแม่มันอยู่ในน้ำ
นะครับ ลงมา
ไปลูกไป เป็นไง เห็นจระเข้แล้วน่ะ มันน่ารักหรือน่ากลัวคะ
น่ากลัว
โอ้โห น่าจะถึงเวลานอนของเด็กๆแล้วนะคะ หาวแล้วหาวอีก หาวแล้วหาวอีก จะกลับหรือยังเนี่ย ง่วงนอนหรือยังคะ
ง่วงนอนแล้ว
ง่วงนอนแล้ว โอ้โห อ่ะ พี่พุทโธ งั้นปิดคลิปแหละ
ปิดคลิป
อ่ะ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ ช่องพี่พุทโธกับน้องพาขวัญค่ะ สวัสดีค่ะ